สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land New World นั่นเองนะครับผมนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะเพราะว่า มาดูกิจกรรมใหม่นะผมที่แบบเพิ่งเข้ามาเลย ที่มีชื่อว่าคริสต์มาสนะผม ก็กิจกรรมหน้าหลักรวมก็มีประมาณนี้นะผม ก็จะมีอะไรกันบ้างครับผมเริ่มจากด้านซ้ายเลยนะผมลงไปด้านล่างนะก็จะมีฉลองคริสต์มาสนะเราก็กดเข้าไปดูนะผม ฉลองคริสต์มาสเนี่ยก็ ทำ quest เพื่อรับของกันเองนะด้านซ้ายนี่ก็มีของตามนี้นะผม ก็คือเก็บเหรียญตัวนี้สะสมให้ครบนะผม ครบ50อันก็จะได้พลั่วนี่ก็เป็นพลั่วดวงดาวไว้เล่นในกิจกรรมชุดซากโบราณนะเดี๋ยวผมก็จะพาไปเล่นด้วยนะ เก็บครบ200อันก็เป็นของตกแต่งฟาร์มเป็นตุ๊กตาหิมะ300อันก็เป็น ของตกแต่ง ส่วนหน้านี่ก็จะเป็นหนวดขาวเหมือนซันตาคลอสเลยนะผมครบ400ก็ได้คริสตัลฟ้านะผม ครบ500ก็เป็นของตกแต่งฟาร์มนะครับผมนี่ก็ร่วมสามัคคีก็คือเข้าร่วมงานเลี้ยงสำนัก ก็ พวกสร้าง ทีมกับเพื่อนร่วม dungeon อะไรเงี้ยนะผมก็คือเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็มี quest ตามนี้นะผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีชื่อว่าชุดซากโบราณเนาะก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมีพวกอยู่15อันนะผมเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูนะ ก็จะเป็นการสุ่มหาของรางวัลนั่นเองนะครับผม ต่อไปกิจกรรมที่3ผมที่มีชื่อว่าซื้อกลุ่มสุดคุ้มอันนี้ก็จะเปิดวันที่27นะผมซึ่งมันยังไม่ถึงนะผม ต่อไปเราก็มาดูด้านขวานะผมที่เปิดแล้วนะผมก็คือใต้มือปลายนะ ก็จะเป็นการ์ดใหม่นะผมของใต้มือไปเนาะเป็น การ์ด status การ์ดวิญญาณนะผม status การ์ดวิญญาณน่าจะ เป็นของไอ้นี่ปะ อันนี้ปะไม่ใช่ใช่ไหม รักษาการ์ดวิญญาณ นี่ผม status การ์ดวิญญาณนะนี่อยู่ตรงนี้นะอยู่ที่แย่งชิงนะ ถึงจะใส่ได้นะครับผม น่าจะใส่กับแย่งชิงนี่แหละนะครับผมเพราะมันเป็นการ์ดภาพนะผมนะเป็นการ์ดแบบรูปภาพนะผม ใช่เป็นการ์ดรูปภาพนะผมนี่ ก็เมื่อการสุ่มเพื่อนๆก็จะได้พวกชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปรวมกันนะผมชิ้นส่วนเก็บไปครบ30ชิ้นก็จะได้หมู่ไป1ใบนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นด้านบนนะผมของขวัญคริสต์มาสอันนี้ก็จะเปิดวันที่24นะ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็น ล่าสมบัติคริสต์มาสนะผมก็เปิดวันที่21ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้เป็นวันที่20นะครับผม แล้วก็ ในวันที่24เหมือนกันก็จะเป็นวงล้อโชคดีนะก็เป็นกิจกรรมวงล้อนั่นเองส่วนวงล้อ อะไรเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะผมในวันที่24นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันสักหน่อยนะครับผม ตรงนี้มันเล่นยังไงผมก็ยังไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเรากดเรื่องรางวัลก่อน เรื่องหนึ่งรางวัลนะผม เสร็จแล้วผมจะกดขุดสมบัติทั้งหมดนะ อ๋อ แบบนี้เอง โอเค ก็คือขุดหาให้เจอรางวัลใหญ่อ่ะ อ๋อ ประมาณนั้นครับผม รางวัลใหญ่ โอเค เลือกเหมือนเดิม ขุดหาไป ขุดไปอีกนะผม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วเพื่อนๆ ก็คือเราต้องขุดให้หา สี่เหลี่ยมสีเขียวตัวนี้นะผม อ๋อ เมื่อเราขุดเจอแล้วเราก็ไปต่อ อะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ๆเนี่ย อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะผม เนี่ย ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ชั้นที่10 เพื่อนๆก็จะเจอเป็นสมุดการลึกลับไว้เล่นกิจกรรมของไต้บุไปนะครับผม อ๋อ อันนี้ชั้นที่50จะได้อะไร เฮ้ย ของดีนะเนี่ย อันนี้ก็ของดีนะ ทองคำบริสุทธิ์นะผม แลกเครื่องประดับไร้เทียมทานได้นะผม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธวิญญาณชี้นำเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรอยประทับเลือกเอง โอ้โห มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย นี่ก็ขุดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิธีการขุดนะผม เราจะกดขุดสมบัติทั้งหมด หรือเราจะจิ้มเลือกเองก็ได้นะครับผม ว่าเราจะขุดตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ผมก็ ใช้ระเบิด เพราะว่าผมมีระเบิดหนึ่งอัน เจอแล้ว ผมก็จะใช้ระเบิดอีกหนึ่งอันนะ เดี๋ยวผมใช้แว่นขยายดีกว่านะ ใช้แว่นขยายว่าจะส่องดูตรงไหนว่ามันจะมีไหม ไปส่องดูตรงนี้นะ ไม่มีนะผม ส่องดูอีกอันนึง ซ้ายบน ไม่มีนะ ส่องดูด้านขวาล่างนะ ปึ๊บ ไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะระเบิดบอมด้านขวาบนนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่เจอเลย โอเค คืออะไรผมก็ไม่มีแล้ว พวกอะไรก็ไม่มีแล้วครับผม คือถ้าเราจะได้ก็คือจะได้ไอเทมพวกนี้ก็เรา สุ่มออกมาถ้าเราถึงจะได้นะผมนะ ก็จะได้ไอเทมมาใช้นะครับผม หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้นะผมก็สามารถรับได้นะครับผม ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นพวกกองทุนคริสต์มาสนะผม แล้วก็ได้รับมานะผมก็สะสมใช้พวกไปกี่อันก็ รับมานั่นเองนะครับผม ผมจะได้10พวกนะ ผมจะไม่ปลดหมดนะ ผมจะเปิดทีละอันนะผม ปึ๊บ ไม่เจอ เอาเจอแล้ว โอ้โห อันเดียวเลย ชั้นที่5นะ รางวัลใหญ่เหมือนเดิม โอ้โห โอเค ได้เปลวไฟ ด้านซ้าย ปึ๊บ ขวาล่าง ซ้ายล่าง ขวาบน เปิดหมดเลยปะเนี่ย เอาเจอแล้ว โอ้ย เลย โอ้โห โอเค ชั้นที่6 ตรงกลางซ้ายล่าง โอเค อันนี้รางวัลเลือกเอง อันนี้ก็คือ rate drop นั่นเองเนาะในแต่ละชั้นนะผม นี่ rate drop แล้วก็ยิ่งชั้นสูงๆก็ยิ่ง rate drop น้อยนะสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผม โอเค รางวัลใหญ่ก็จะเป็นแค่ ตัวอัญเชิญการ์ดวิญญาณนะก็ ไม่ค่อยดีอะไรมากนะผม แต่ว่าถ้าเราเอาไปสุ่มเนี่ยก็ได้ ของดีๆอยู่นะผม อันนี้ก็รับมาผมใช้พวกไป 20 อันนะผมก็ รับมา นี่ผมได้การ์ดมา 24 ใบก็จัดสักหน่อยแล้วนะผม ถือว่าเป็นของแถม ไป โอเค กดข้ามเลย ปึ๊บอัญเชิญหาต่อไป ปึ๊บหาการ์ดทอง ต้องออกนะผม แต่ว่าเราจะอยู่โหเราจะอยู่รุ่นสุดท้ายแล้วเจอ เดี๋ยวก็ลง โอเค ก็เลือกไม่ยากนะผม จัดมาเดี๋ยวก็ลง โอเค อัญเชิญฟรี1ครั้งนะ จัดมาก็ไม่น่าจะมีอะไรดี ก็ได้เป็นผลึก แตกแสงฟ้านะผมก็เอาไว้ตีบวกการ์ดวิญญาณนั่นเอง ส่วนการ์ดวิญญาณผมสามารถรวมได้ไหม เดี๋ยวลง2 3ใบโอเค เดี๋ยวผมจะ ทำการเอาหลิวเอ้อหลงมา ตีบวกนั่นเองนะครับผม โดยการทำให้มันเป็น เขาเรียกว่า เป็นการ์ด UR นะผม ระดับ UR นะ ปึ๊บ เราก็วางไป ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางไป แล้วเราก็เลือก2ตัวนะผม ตัวนี้ล้านนะผมกับ จูชิง โอเค เสือจูชิงก็ได้นะผม ก็รวมไปนะครับผม เรียบร้อย อยู่เออหลงระดับ UR โอเค นี่ก็ตีบวกการ์ดไป ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบกันแล้วกันนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เป็นการมาอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสเฉยๆนะครับผมนะ ก็ กิจกรรมคริสต์มาสนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมนะเพื่อนๆ ซึ่งทีมผมตอนนี้ก็เป็นเลเวล 58 เนี่ยนะ ก็ เดี๋ยวเอาอัพไปเรื่อยๆกันนะผม ก็ได้ยินข่าววงในมาว่าก็เดี๋ยวมันจะมีการอัปเดต มันจะมีกายแท้วิญญาณยุทธเข้ามานะผมนะ ที่ดูในเซิร์ฟนอกนะครับผมนะ นั่นแหละนะผมก็จะมีกายแท้วิญญาณยุทธเข้ามานะผม ก็ ต้องรอไปสำหรับคนที่ถึงเลเวล 70 นะ ก็เตรียมรอเลยนะผม กายแท้วิญญาณยุทธนะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม กับ V for Fun